ฉีดฟิลเลอร์คางแล้วแก้มเยอะขึ้น ดูไม่เชื่อมกับคาง แก้ยังไงให้ดูละมุนขึ้นคะอ่ะมาพูดถึงเรื่องการแก้ไขกันก่อน มีใครเจอปัญหานี้บ้างคะที่ฉีดคางมาแล้ว แล้วมันเป็นสองกระเปาะอะคือแก้มกระเปาะหนึ่งแล้วก็คางกระเปาะหนึ่งตรงเนี้ยมันจะแบบไม่เชื่อมต่อกัน แล้วมันยิ่งทำให้หน้าดูแก่มากขึ้น เพราะว่ามันเห็นแบบตรงเนี้ยเห็นเส้นตรงเนี้ยชัดขึ้น ทางแก้นะมี สอง ขั้นตอนด้วยกันที่อยากให้เช็คนะคะ สเต็ปแรกก็คือให้เช็คว่าผิวเราหย่อนไหม ถ้าผิวหย่อนก็ไปแก้ก่อน ลองนึกภาพนะถ้าเกิดว่าดึงขึ้นไป ตรงเนี้ยไอกระเปาะที่มันไม่เชื่อมกันอ่ะมันก็จะดีขึ้นด้วย อธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเวลาหย่อนแล้วมันถึงไม่ข้ามเส้นนี้ อันเนี้ยเรียกว่าร่องน้ำหมากเนาะ ที่มันข้ามไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่าใต้ผิวตรงเนี้ยค่ะ มันเป็น ligament หรือว่าเส้นเอ็นซึ่งยึดตั้งแต่ชั้นกระดูกก็คือลึกสุดเนาะมายังผิวด้านบน ดังนั้นไอ้ที่มันย้วยๆลงมา มันก็จะไม่ข้ามเส้นนี้ทุกคนลองทำแบบนี้ก็ได้เห็นไหม <laughs> มันก็จะแบบเห็นร่องน้ำหมากชัดขึ้น นั่นแหละสาเหตุ ดังนั้นไปแก้เรื่องหย่อนเนาะ ไปดึงขึ้นฟืบตรงเนี้ยก็จะดีขึ้นละมุนขึ้น ถ้าเกิดว่าแก้สเต็ปแรกแล้วมันยังไม่ละมุนอยู่ ทางที่สองก็คือเติมฟิลเลอร์เพิ่มค่ะ คือว่าการเติมฟิลเลอร์คางอ่ะอังพูดแบบบ่อยมากว่าเราจะไม่ได้เพิ่มแค่ความยาวอย่างเดียวนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเติมคางหนึ่งซีซีก็คือความยาวปืดออกมาอย่างเงี้ยไม่ได้มันมันไม่ละมุน ถ้าจะทำให้ละมุนขึ้นอ่ะคือคุณหมอจะต้องประเมินทั้งแบบทุกๆมุมก็คือหน้าตรงด้วย สี่สิบห้า ด้วย เก้าสิบ องศาด้วย เพื่อดูว่ามันมีส่วนไหนที่มัน loss ไปอีกนอกเหนือจากความยาว สิ่งที่ทำให้หน้าละมุนขึ้นนะก็คือการเนี่ยเชื่อมระหว่างแก้มกับคาง ตรงบริเวณนี้สามารถเติมฟิลเลอร์ได้ หรือว่าบางคนที่มีคางยื่นมาด้านหน้าค่อนข้างเยอะ ก็มีเทคนิคการเติมเพื่อทำให้คางดูแบบกดลงมาแบบนี้แล้วก็ดูยาวมากขึ้น ซึ่งก็คือการเติมแถวๆนี้นั่นเองนะจ๊ะ ดังนั้นการเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคคุณหมอเป็นสำคัญนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมฟิลเลอร์คางแล้วเล็งๆอยู่ ดูดูอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อยากให้เน้นที่การเลือกสไตล์คุณหมอที่ตรงกับความชอบของเราเนาะแล้วก็คางเนี่ยไม่ควรที่จะเพิ่มแค่ความยาวอย่างเดียวนะ ก็ควรจะเติมเพื่อให้รับกับบริเวณแก้มด้วยค่ะ